สวัสดีครับวันนี้มีสาระดีๆนะครับเอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับว่า ถ้าท่านใดชอบทานมันหวานญี่ปุ่น นะครับมันหวานญี่ปุ่นเนี่ยมีเยอะแยะเลยเมืองไทยนะครับตรงนู้นก็ขายตรงนี้ก็ขายเราก็ทดสอบเอามันหวานญี่ปุ่นเนี่ยมากินอยู่ หลายเจ้านะครับมันก็ยังไงมันก็ ไม่สามารถที่จะหวานเหมือนอย่างที่เราซื้อมาอันนี้นะครับเรา จะพามาให้ดูเพราะว่าเราซื้อมันหวานญี่ปุ่นมาจากท็อปนะครับ เราซื้อหัวมาจากท็อปกิโลละ790นะครับเป็นของอีโมคิงหมายถึงว่าผู้นำเข้านะครับแต่ส่วนของ พันธุ์ของ มันนั้นชื่ออะไรนะเบ นิฮารุกะนะครับหวานอร่อยครับเราถ้าท่านใดสนใจที่เคยทำเคยชิมนะครับผมว่านั่นนะครับอร่อยแล้วทำไมวันนี้พามาดูเราก็ซื้อมาส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเราก็มาใส่ไว้ในเพื่อขยายพันธุ์ก็มาใส่ไว้ในกระถางแต่ในกระถางพอมันงอกเราก็เอา กิ่งมาชำไว้ในกระถางเป็นการทดสอบการถางการทดสอบนะครับบอกเพื่อนๆนะครับว่าเราทดสอบสำหรับการที่เรา อยากจะกินมันหวานญี่ปุ่นที่มันอร่อยถ้าท่านใดอยากจะกินก็ลองทำตามดูนะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเราเอามาแล้วเราก็มาชำใส่กระถางนะครับนี่นะครับกระถางที่เราชำใส่ไว้นะครับ เราชำใส่กระถางปลูกต้นไม้นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณสัก 3-4 เดือนแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาคุยกันดูนะครับว่ามันจะมีหัวไหมนะครับจากกระถางพวกนี้นะครับนี่ครับเราจะมาลองกระถางนี้นะครับเดี๋ยว เพื่อนๆจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ย มันนั่นมันจริงหรือเปล่านะครับนี่ครับมีหัวแล้วครับนี่ครับคือเราจะไม่เอามันขึ้นมาทั้งกระถางทั้งหมดนะครับเราจะเอาหัวมันอย่างเดียวนะครับไปลองชิมดูนะครับว่ามันอร่อยจริงไหมเราสามารถจะปลูกได้ไหมนะครับนี่นะครับมัน รากลงมาข้างล่างนี้ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ครับอยู่นี่ นะครับอันนี้นะครับมีสองหัวนะครับอันนี้เรามันมีสองหัวนะครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบนะครับนี่ครับอันนี้เป็นไม่ใช่ว่าเรามาติดไว้นะครับนี่ครับ นี่นะ1 2นะครับ สองหัวถ้าท่านใดคิดว่ามีที่น้อยๆอยากจะปลูกนะครับ ทดสอบดูนะครับในกระถางแค่นี้ครับกระถางลูกแค่นี้เองครับ ได้สองหัวเนาะไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับที่จะปลูกมันหวานญี่ปุ่นแต่เราต้องมาเทสนะครับว่ามันอร่อยหรือเปล่ายังไงเราจะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับมันที่เราพูดถึงนะครับอายุการ ที่เราปลูกก็ประมาณ120วันนะครับนี่คือสิ่งที่เราปลูกจากหัวเราเอาหัวนี้นะครับไปฝังดินไว้มันจะงอกอย่างนี้นะครับนี่ครับเนี่ยมันจะมี มันแก่แล้วมันก็จะงอกอย่างนี้นะครับ อันนี้คือมันหวานญี่ปุ่นที่เราซื้อมากิโลละ790เราลองมาขยายพันธุ์ดู แล้วเราจะแจ้งผลว่าอร่อยขนาดไหนนะครับ เพื่อถ้ามันอร่อยจริงเราก็สามารถที่จะนี่ครับเราซื้อมาหัวหนึ่งเราขยายพันธุ์ไว้ตรงนี้นะครับนี่การทดสอบการขยายพันธุ์ที่เขาเรียก F1 F2 นะครับ อันนี้มันเพิ่งแค่เราเอาจากหัวมาแล้วก็มาปลูกไว้ตรงนี้ก็คือมันหวานญี่ปุ่นนะครับ